สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมากิน เจ้าปลาหมึกยักษ์ ราดซอสพริกนะครับ มาดูกันนะครับตัวใหญ่มากดูนะ แล้วเราจะกินกันให้หมดทั้งตัวเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องคิมเมโอปาด้วยนะครับ ช่อง YouTube พิมพ์ภาษาไทยคำว่าคิมเมโอปานะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามนะครับผม เริ่มกินกันเลยนะ โอ้ อร่อยมาก กัดหัวมันกันนะ อร่อยมากแล้วเผ็ดนะราดพริกนะครับตอนนี้ พริก นุ่ม อร่อย นุ่มนะ อร่อยมากครับ คลิปที่2แล้วนะครับ อยากให้ผมกิน ทำคลิปกินอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับผม ตัวนี้ก็อร่อยมากนะครับเนี่ย ราคาก็ไม่แพงนะครับ 20,000 กว่าวอน ครับนะครับ ต้องมีกับแก้มนะครับ ใน เก็บเบียร์ เบียร์เย็นๆชื่นใจมากครับ อร่อยมากๆครับท่านผู้ชม อร่อยจริงๆ ผมอยากบอกว่ามันเข้ากับเบียร์มากนะครับ เบียร์เย็นๆ สุดยอด ผมต้องเติมเบียร์อีกแล้วนะครับ เผ็ด ชื่นใจ ผมขออนุญาตใช้กรรไกรนะครับนี่ บอกว่ามันเหนียวแล้ว หนวดใหญ่ๆนะ เป็นอะไรที่อร่อยมากนะครับท่านผู้ชม ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ใต้คลิป นี้เลยนะครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ อร่อยบอกไม่ถูกจริงๆครับมันนมแล้วก็ พริกมาล่าของเราก็รสชาติสุดยอด กินแบบนี้กับเบียร์เย็นๆนะโอ้สุดยอดจริงๆ ซ่ามากนะเบียร์ด้วย ผมรู้สึกว่าผมจะอิ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย